พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปสำคัญที่ชาวไทยเคารพนับถือ อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี รูปลักษณะของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปสำริดกะไหล่ทอง ขมวดพระเกศาเป็นก้นหอย พระเนตรเหลือบลงต่ำ พระนาสิกโด่ง พระพักตร์ค่อนข้างกลม ทรงครองจีวรห่มเฉียง พระหัตถ์ทั้งสองวางซ้อนกันบนพระเพลา แสดงปางสมาธิประทับอยู่บนฐานบัวหงายสามชั้น รองรับด้วยฐานสิงห์ จากตำนานนิทานพระพุทธสิหิงค์ได้เล่าว่า พระมหากษัตริย์พระราชาแห่งกรุงลังกา สร้างพระพุทธสิหิงค์ขึ้นมาเมื่อพุทธศักราชเจ็ดร้อย เป็นพระพุทธรูปที่มีพระลักษณะละม้ายคล้ายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากที่สุด โดยพญานาคที่เคยเห็นพระพุทธเจ้าในครั้งอดีตได้เนรมิตกายให้ดูเป็นต้นแบบ นิทานเล่าว่าครั้นต่อมาพระราชาแห่งกรุงสุโขทัยพระองค์หนึ่ง ซึ่งทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธรูปนี้ จึงทรงขออัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาเพื่อประดิษฐานไว้ที่เมืองสุโขทัย โดยพระพุทธสิหิงค์ได้ประดิษฐานที่เมืองสุโขทัยเป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็ได้มีการเคลื่อนย้ายไปยังเมืองต่างๆอีกหลายแห่ง ทั้งพิษณุโลก กรุงศรีอยุธยา กำแพงเพชร เชียงราย และเชียงใหม่ ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กลับมาประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปสำคัญของไทยจึงมีการหล่อจำลองหลายครั้งเพื่อประดิษฐานไว้ยังสถานที่ต่างๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องพระพุทธสิหิงค์ที่เล่ากันว่าเป็นองค์จริงประดิษฐานไว้อีกหลายเมืองเช่นเมืองเชียงใหม่เมืองนครศรีธรรมราชเป็นต้น พระพุทธสิหิงค์นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของชาวไทยแล้วยังถือเป็นพระพุทธรูปประจำเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในทุกๆปีจะมีการแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ไปยังท้องสนามหลวงเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเพื่อความสงบสุขความร่มเย็นและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตลอดทั้งปีถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมศิลปากรได้มีการจัดทำโครงการอนุรักษ์พระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ครั้งใหญ่ ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ เสริมความมั่นคงแข็งแรง รวมถึงปรับสภาพพื้นผิวให้มีความกลมกลืน เงางาม โดยไม่เกิดผลกระทบต่อเนื้อโลหะและวัสดุดั้งเดิม เพื่อให้พระพุทธสิหิงค์กลับมามีสภาพสวยงาม คงหลักฐานความเป็นของแท้ดั้งเดิม ป้องกันการเสื่อมสภาพในอนาคต และรักษาไว้ซึ่งพระพุทธรูปที่สำคัญของประเทศ